ภูมิภาคบอลิวูดทำสงครามกับภูมิภาคคาร์ลอส ผู้คนในภูมิภาคบอลิวูด เรียกพลังแห่งความมืดเพื่อเอาชนะศัตรู แต่ยังไงก็ตามสงครามสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้เมื่อราชาคาร์ลอส ปลดปล่อยอาวุธทำลายล้าง พลังความมืดถูกผนึกเอาไว้โดยไม่ใช้มันอีก แต่อย่างไรก็ตามหลายปีต่อมาองค์กรชั่วร้ายที่เรียกกันว่า The Shadow นั้นทำการปลดปล่อยความมืดมันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามชม สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Unbound ผม ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมก็ นี่ครับ <coughs> เรามาถึงเมืองใหม่กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวสำรวจพื้นที่กันก่อนนะฮะ สำหรับใครที่ถามนะถึง ดิจิมอนตอนใหม่เมื่อไหร่จะออกครับพิกเซลมอนตอนใหม่เมื่อไหร่จะออกครับผม Stardew Valley เมื่อไหร่จะออกครับผมตอนนี้ <coughs> ยังไม่หายหวัด <coughs> ดีเลยนะฮะ ก็เกมนี้มันชิวๆนะครับ ก็พยายามที่จะค่อยๆอ่านไปนะครับผม นะฮะผมเป็นว่าเดี๋ยวนะถ้าหายป่วยเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับผม โอเคตอนนี้ โปเกมมาร์ทไปไม่ได้นะฮะ ตำรวจใช่ วิ่งไวอย่างเลยวะ ไม่น่าจะวิ่งทันนะผมถ้าไม่ดักนะ ไม่ได้แฮะ นั่นขวาก็ไปไม่ได้ด้วย งั้นก็กลับ ลุงที่อยู่หน้าถ้ำน่าจะหายไป นั่นไงครับ คนนี้ชื่อว่ามาลอกผม Did you rewrite the package from Mart อ๋อ เอา rewrite จากแพ็กเกจมาจาก market มาหรอ <coughs> เสียงเสริงไปหมดแล้วครับผม sir yes sir จุดนะ ลุงก็ยังไม่ให้ไปนะครับผม เฮ้ก้อนหินนี่มี item ป่ะเนี่ย เฮ้ โอเคมา แฮกเกิลฝ่ายแฟง ต้องกลับอย่างเดียวครับ ไฟแฟง ไฟแฟง ตึงตึง มันเจ็บคอไม่หายจริงๆนะท่านผู้ชมครับ กลับไปหาด็อกเตอร์แล้วกันครับ กรุณาเอาแพ็กเกจมาให้ฉันด้วย Saiber ก็แพ็กเกจไอ้นั่นเอาไปอ่ะ เอา ก็ฝั่งตรงข้ามมันเอาไปอ่ะ โอ้นี่ไง ใช่ครับ แฮ่ครับนี่เราสะกดรอยตามมันเหรอเนี่ย บิสาฟอร์เซน อาติกุโน ใช่ เฮ้ยฟิเซอร์มาครับผม Shadow Warrior Retain จะจับเหรอ โอ้ mission complete จับได้ด้วยครับผม โอ้จับฟิเซอร์ไปแล้วครับ warp ไปยัง เซฟ ฉันเห็น แกอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องตามมาด้วย เอาละผม Let's Battle versus ทีม Shadow ไฟแฟง อ้าวหนีไปแล้ว ได้พาเซลมานะครับผม ไม่ ฉันต้องไปกลับไป สำนักงานแพ็กเกจ โอเคนะครับกลับไปเอาแพ็กเกจนะครับผม แพ็กเกจอยู่เมืองนู่นเลย ไฟแฟง ตึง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  ไฟแฟง ตึงตึง ไฟแฟง ไฟแฟง แพ็กเกจอยู่ที่ market นะ หวังว่าเขาจะคืนให้ เฮ้ย มาเอาแพ็กเกจใช่ไหม ขอบคุณนะ อ๋อโอเคโอเค ขอบคุณ แล้วกลับทางเดิมครับ ไปหา professor โอ้ย โอเค สายแฟง สายแฟง เอาครับเข้าไปขึ้นไปข้างบนครับ น่าจะเจอบ้านด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ล็อกนะฮะ ได้ให้พาเซลไปแล้วนะครับผม คอสตอมโปเกบอลขอบคุณมากนะ เดี๋ยวนะ ออเดอร์นี้ผิดพลาดแล้ว <coughs> การจับโปเกมอน แห่งฝนตกอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมนะ ที่พูดลำบาก มีใครเรียกฉันหรือเปล่า นะฮะทั้งสองคน ทั้งสองคนนะฮะ ฉันเนี่ยมาจากคันโตนะ เอา ต้องเอาเด็กจากทวีปนี้ไปครับผมนะฮะ เพิ่งจะให้โปเกเด็กตอนนี้เนี่ยนะ โอเคครับผมได้โปเกมอนมา5อันฮะ ขอให้โชคดีนะทุกคน ด็อกเตอร์และโปเกมอน2ตัวท่านไม่ให้ผมหรอ พูดเยอะจังเลย เดี๋ยว ด็อกเตอร์ มา โอเคนะครับผมด็อกเตอร์บอกว่าไปที่ เมืองอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ นะมันคงจะไปได้แค่ทางเดียวนั่นแหละ นะ ที่เดสโก้ทาวน์นะ เอา Town Map ไปครับผม ด็อกเตอร์ไม่ให้เหรอ มาอวดทำไมวะ กลับไปหาแม่ดีกว่าครับ โอเค ฮิวเรียบร้อย หลายคนถามอาจจะคิดในใจว่าพี่ครับแล้วมันกด speed ตัวไหนครับผมเล่นในมือถือผมไม่รู้ผมเคยเล่นในมือถือแล้วกด speed นะ <coughs> นะถ้าไม่ได้ก็ไปหาเอาเองแล้วกันนะครับผม ฝ่ายแฝงครับผมผมไม่เคยเล่นนะฮะผมไม่เคยเล่นในมือถือครับ อันลองหาเองแล้วกันนะ ดีหมดเลยอะ เอาท่าอะไรออกดีแท็กเกิลแล้วกัน ไฟแฟง เฮ้ยเข้าได้แล้วว่าแต่เรายังไม่เข้านะครับผม เราจะไปยังที่นี่ครับ market นะฮะ ซื้อของก่อนครับผมว่าก่อนนี้เราซื้อไม่ได้ครับ โปเกบอลนะครับผมซื้อไป10ลูกนะ โอเค potion นะครับผม Repel ดีกว่า Paralyze Heal ครับ โอเค ทางมันเปิดแค่ทางเดียวอ่ะ ตัวอะไร รัน อันนี้มันธาตุน้ำนี่ใช่ไหม ธาตุน้ำน้ำแข็งครับผมห้ามใช้โจมตีมันยากมากนะ โจมตีทีเดียวไม่น่าจะตายนะฮะ หลังจากที่ผมคำนวณแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ it's cool there เอาวะ Sandstorm เราแพ้น้ำแข็งนะฮะ เราแพ้น้ำแข็ง4เท่านะครับผม ไฟแฟง มันเป็นน้ำตีที่ไฟไม่เข้า Take Down แล้วกันครับ ไฟแฟง ไฟแฟง โอ้โห puzzle น้ำแข็งอีกแล้ว เบอร์รี่นะครับผม มา วันนี้เพชรติเลเวล8ครับผมไฟแฟงครับ เท่าโปเกมอนป่าเลยครับผม ไฟแฟงครับ ไฟแฟง ได้เรียนท่า Dragon Rage ครับผมจะเรียนไหม เรียนครับแผนท่า Take Down นะฮะ Dragon Rage ครับ เอ๊ะแล้วทางนี้ไปไหนวะ แล้วมันมี NPC อ่ะ อ้าว เฮ้ Saiber เธอมาตามหาโปเกมอนเหรอ Yeah Let's battle versus Silver โอเค Dragon Rage ครับ Dragon Rage ครับผม เรียบร้อยอ่ะ ไม่มีตัวไหนเลือดถึง 40 นะผมก็ทีเดียวจอดไปนะฮะ ฮะตอนนี้กำลัง ล่าอยู่นะเพื่อหา partner แถวนี้แหละ แล้วเจอกันใหม่นะ ได้เลย มาแซบ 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 ไอเทมนะ ซูแบทนะผม Dragon Rage แล้วกันนะครับ ไม่เห็นตัวอะไรเจ๋งๆเลยครับ Dragon Rage ครับ เอ้าทางออกเฉยเลย รับออเดอร์ใหม่จากบอสไป นะ ให้ไปหา Object นะฮะ Cinder Volcano คืออะไรก็ไม่รู้ Sir yes sir อ่ะไปเลย เหมือนแบบ พวก stalker อะนะฮะ ตามติดชีวิตเขานะครับผม โหท่านน้ำนะฮะ หลันก่อนแล้วกันครับ ฮะต่อสู้นะครับผม Dragon Rage ครับ ผมเจอวาตารุด้วยครับ เขากำลังมองไป เพื่อฉันชอบเขาบอกว่าเขาชอบ ที่แห่งนี้ นี่นายคุยกับฉันเหรอ วาตารุครับผมเป็นแชมเปี้ยนเขตโฮเอ็นนะ ไม่ดิคันโตฮะ Dragon Rage ครับ Dragon Rage ครับ Dragon Rage ครับ ได้เรียนท่าใหม่คือ Sand Tomb นะครับผม Sand Tomb 35 8 35 85 35 100 โอเค ยังไม่เอาแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเด็กน้อย ฟังสิ มันรอที่จะ battle อยู่อ๋อ ชาเดนโรดนะ เป็นการสู้เหรอ yes เฮ้ยมันพาเรา warp เฉยเลย เอ้า มันพาเรา warp เฉยเลยฮะ เขาได้นะ น่าจะ warp ไม่ไกลนะผม เข้าเมืองเฉยเลยฮะ นี่ที่ไหนเนี่ย ยิม เสียงเหมือนยิมมากเลย ใช่ยิมจริงด้วย ยิมน้ำด้วยดากอนเรดครับ มาแซบ ชิปหาย มา เราต้องไม่แพ้นะครับผม Potion ครับ Potion ฮะ Dragon Rage หมดแล้วครับผมมาแสบครับ มาแสบครับ มาแสบครับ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  มาแสบหมดละไฟแฟง นึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะฮะ ออกก่อนครับ โอ้โหครับหน้าตาไม่เหมือนยิมเลยนะฮะ โอ้ยรูปปั้นไฟเยอร์ครับเมื่อกี้ทีมชาโดนะครับผมได้ทำการ อันนี้เหมือนยิมมากกว่า เชื่อยิมจริงด้วย แล้วโปเกมอนเซ็นเตอร์ล่ะตรงนี้ รักษาเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ไปไหนวะ Dragon Rage ครับ Dragon Rage ครับ เดี๋ยวหาจับโปเกมอนเพิ่มก่อนครับ มา Dragon Rage รัวๆครับ โอ้แถวนี้ไปไหนเนี่ย Flower Paradise ทำไมมันตรงขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้นะฮะฟาราเบเบ้ครับผมเป็นโปเกมอนเพศ fairy นะฮะ ไฟแฟงครับ ไปเลยพรีเมียมบอล เรียบร้อยครับ no ไปไม่ได้ครับผมเราต้องผ่านยิมก่อนนะ มันมีหลายสีนะฟาราเบเบ้นะครับผม โอ้โหฮะ เราเป็นมังกรนะครับผมเราแพ้ธาตุนะฮะ เดี๋ยว หลันนะ ผมต้องการโปเกมอนอีก นะฮะผม เดี๋ยวค่อยสู้ยิมนะฮะ ฮิล ว่าโปเกมอนผมมีแค่2ตัวมันไม่น่าจะสู้ดับเบิลสู้ไหวนะฮะ มันมีตัวไหนที่มันดีกว่านี้ไหม มีแค่2ตัว ไปแฟง ไอตัวนี้น่าสนใจอยู่ครับ มา ไฟแฟงโอ้ตายเลยครับ แมงมุมน้ำเหรอ ครับ มันมีหลายตัวนะแถวๆนี้ ตัวนี้ผมไม่จับนะผมจับนกแล้วกันฮะไอตัวนี้อะ สายสตอปนะครับผม โปเกบอล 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 เพราะว่าเราโจมตีทีเดียวตายนะครับผมก็เลยต้องปาโปเกบอลเลยฮะ เฮ้ยปิ๊ปปา จับปิ๊ปปาดีกว่า เอาเมื่อกี้ออกทีมได้เลยนะครับผม ปิ๊ปปาดีกว่านะครับผมโอเคขาดโปเกมอนนก1ตัวครับ ทาคอนเลดนะฮะ ทาคอนเลดครับ ทาคอนเลดครับ นี่ฮะนก <coughs> หรือไม่จับดี พอละนะฮะพี่ปากตัวเดียวพอละ นกค่อยหาตัวอื่นแล้วกันเนาะ เพราะว่านกตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ ดีโพส เอานี่ออกฮะ ค่อยหาตัวที่มันดีกว่านี้แล้วกันครับผม โอเค ยิม มา มังกรครับผมดากอนเรดครับ ดากอนเรดครับ ดากอนเรดครับผม ดากอนเรดครับผม นะฮาคุริวนะครับผม อ้าวยินดีต้อนรับ Challenger นะฮะ เราเจอกันแล้วที่ถนนหมายเลข2นะ วาตารุครับผมเป็นหัวหน้ายิมนะฮะ Let's Battle versus หัวหน้ายิมครับผม ส่วนนี้ชื่อว่าดาโก้ครับผมภาษา อังกฤษนะชื่อดาโก้นะฮะ ตัวแรกใช้ออนแบทนะผมด้วย17นะฮะ Sandstorm Dragon Pulse ครับผม เราก็เป็นมังกรเหมือนกันครับผมก็เลยแพ้มังกรเหมือนกันนะฮะ Dragon Rage เฮ้ย Dragon Pulse ว่ะNo Fairy Wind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  ต่อมาเป็นมินิริวนะครับผม Potion เฮ้ย potion ใช้หมดแล้ว ชิบหาย Fairy Wind ครับ โอ้โหครับ โรเอา โอ้โหครับ ไม่ได้ซื้อยา เอาใหม่เอาใหม่ไม่ potion นะครับผม เอาไปเยอะเลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเติมยามันก็เลยชนะเรานะครับผม เมื่อกี้ หัวหน้ายิมเสือกใช้ยานะ เอาใหม่เอาใหม่ แล้วลูกยิมมาตัดกำลังเราก่อนด้วย โอเค Dragon Rage สวนด้วย Dragon Pulse ครับ Dragon Rage Dragon Rage โอเคครับ ชัมมาโอนะครับผม เปลี่ยนมาฟาราบิเบ้ผม Fairy Wind ครับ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  ตัวที่3นะครับผม Potion นะครับผมให้กับฟาราบิเบ้กันไหมให้กันนี่ก่อนนะ โอเคครับ เฮ้ยโดนอะไรวะ ฟาราบิเบ้ตายได้ไงวะ ดูไม่ทันนะครับผม Dragon Rage ครับ บังคับเปลี่ยนตัวผมนะเป็น Dragon Tail นะผม Dragon Tail นะครับผม Dragon Rage ครับ เองบังคับฉันเปลี่ยนตัวเองนะ <laughs> โอเคผมนะฮะชนะ gym leader ดาโก้แล้วนะครับผม เนี่ย รับ Dragon Heart ไปครับผมหัวใจแห่งมังกร แล้วก็ TM ครับผม Dragon Tail นะฮะ ขอบคุณครับ เอานะครับผมนะฮะ cutscene มาแล้ว ใครวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ผมเราไว้เพียงแค่นี้กันก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
You're always stuck in my head, you know I can't forget it. I try to move on, but you're the one that I dream about. I sit alone in my room, drawing up pictures of blue sky. We've been apart for so long, I'm always replaying all the pictures and memories stacked up in my head. I wish I could let you go, I wish I could just forget you. I can never shake you off. You're sticky.